สวัสดีครับผมณัฐ กิจจริตครับรับบทเป็นเผือกครับ
สวัสดีครับจ่ายไดโทสมิธครับรับบทเป็นบังกัสครับ
สวัสดีครับเบนครับรับบทเป็นกอฟครับ
เราก็อยู่กันแบบสบายๆฮะ ส่วนใหญ่ก็ ทุกคนก็จะไม่ได้ตึงมากอะไรเงี้ยมีอะไรก็แบ่งกันกินแบ่งกันใช้ไม่ได้บีบเด็กในบ้านมากเหมือนบ้านอีกฝั่ง
อย่างบ้านเราก็จะมี มาม่าน้ำเย็นให้กินตลอดเวลาแต่บ้านนู้นเหมือนจะไม่ค่อยได้กินอะไรเท่าไหร่ครับ
ใช่คือผมว่า ฝั่งเราก็เคยเป็นแบบเขา นะคือไม่ได้ต่างกันเลย อาจจะมากยิ่งกว่าเขาด้วยซ้ำอะไรเงี้ย เขาอาจจะเป็น ผลผลิตจากสิ่งที่เราเคยทำไว้ในอดีต มันก็เลยส่งต่อกันมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมีวิธีการแบบนี้มาตลอดอะไรเงี้ย แต่ว่าณวันเนี้ยบ้านเรากำลังเปลี่ยนไป
เบียร์ กูให้สองตัวอยู่บ้านมึงนะ
จัดไปครับนายเดี๋ยวผมไล่เบาให้แบบลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดเลยครับนาย
สวัสดีครับผมท็อปทศพลครับผมรับบทเป็นบอยฮะ
สวัสดีครับผมเป้อารักษ์ครับรับบทเป็นเบียร์ครับผม
สวัสดีครับผมต้นอรุณพงศ์ครับรับบทเป็นกรครับ
และเราคือทีมคลองเตย
บ้านคลองเตยครับผม
อย่าเข้าใจผิดว่า คลองเตยเป็นแบบนี้ครับแต่ว่าถ้ามาในเรื่องวัยหนุ่มแล้วเนี่ยการปกครองของบ้านคลองเตยก็จะปกครองด้วยเงินแล้วก็ความกลัวครับคือตัวเบียร์กับ บอยเนี่ยเป็นหัวหน้าแก๊งที่คอยปกครองน้องๆเป็นพ่อบ้านแต่ว่าก็คือจะเป็นแก๊งที่อุดมสมบูรณ์มีเงินใช้แต่ในขณะเดียวกันก็กดขี่ข่มเหง น้องๆก็อยู่ด้วยความกลัว
พี่เขาเรียกมึงไปนวด
ทำได้ไหมขอร้อง
คือฝั่งนั้นเขาจะเป็นฝั่งเมตตานะ
ครับ
เมตตามหานิยมหน่อย
ให้ใจซึ่งกันเห็นใจ
บ้านเอาข้าวให้น้อง
ช่วยเหลือกัน
แบ่งข้าวแต่ของเราเนี่ยใครมีอะไรดีต้องมาผ่านตรงนี้ก่อน
ไม่แบ่งคือ
คลองเตยนะพี่
ใช่ ไม่แบ่งคือช้ำอะครับบอกตรงช้ำ
เราก็ใช้กำลังกดขี่ข่มเหง ในขณะเดียวกันเบื้องลึกเบื้องหลังของบ้านคลองเตยก็คือคนที่มาอยู่เนี่ยก็จะได้กินดีอยู่ดี ถ้าแบบยอม
เดี๋ยวนี้ถึงกับลดตัวลงไปใช้วิธีเหี้ยแบบนี้แล้วฉันต่ำชิบหาย
แล้วมึงจะเอาไงวะพยอดนักสืบ
วัยหนุ่ม2544 28 พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์